โอเค
โอเค สวัสดีครับ
สบายดี
คลิปนี้
สบายดีพี่ไว้
จะเล่าให้ฟังนิดหนึ่งคลิปนี้เนี่ยที่มาที่ไปของคลิปนี้ก็คือ ช่วงโควิดที่ไทยกับลาวเนี่ยเรายังเดินทาง ไปมาหาสู่กันไม่ได้ ก็เลยชวนน้อยมาทำรายการออนไลน์
ใช่
แชร์ข้อมูลไทยลาวเป็นยังไงบ้างตอนนี้นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องแรกที่เราต้องคุยกันเลยวันนี้ก็คือเรื่องโควิด นะโควิดที่ไทยเนี่ย
เจ้า
ก็จะเล่าให้ทางฝั่งลาว ให้ฟังนิดนึงน้อยจะได้ไปสื่อสารกับ <laughs> ทีมงานฝั่งลาว คือตอนนี้เนี่ยโควิดที่ไทยเนี่ยโอ้ถือว่าค่อนข้างที่จะหนักหนาสาหัสเพราะว่าวันวันหนึ่งเนี่ย มี ยอดผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันช่วงนี้ก็น่าจะอยู่ในช่วงที่เกือบจะล็อกดาวน์แล้ว คราวนี้เนี่ยเราก็เลยอยากรู้ว่าที่ลาวเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
โอ้ ที่ลาวนี่ กะ ความหมายว่าความหมายการดำเนินชีวิตก็เป็นปกติทุกๆมื้อ ตามที่เราเฮ็ดหน้าที่เวียกงานเราทุกๆมื้อก็คือเก่าอ้ายคือเก่าแต่ก็มีการเฝ้าระวังอยู่ตลอดว่าพยาธิโควิด-19 เราต้องมีสติระมัดระวังตัวว่าเราไปไสมาไสเราก็ต้องมีสติป้องกัน ป้องกันก็คือป้องกัน เกี่ยวกับพยาธิโควิด-19นี่แหละ ไปก็ต้องล้างมือ มีเจลล้างมือแล้วก็ มีผ้าอัดปาก ติดถุง
มีเสียงแทรกจากมานพเดี๋ยวแป๊บหนึ่งมีเสียงแทรกจากมานพยังงง
มี สบายดี เสียงโทรศัพท์เหรอ
ไลน์มีไลน์
มีเสียงแทรกจากมานพเมื่อกี้
สบายดี
เมื่อกี้อันนี้มันเราแบบว่า real time อ่ะเราไม่มีการ
ทำไม
คลิปเอามานพตกลงจะคุยงานก่อนหรือจะคุย
เดี๋ยวประชุมอยู่
ตกลงมานพจะคุยโทรศัพท์หรือมา อันนี้คือเราแบบว่าอัดคลิปแบบว่า real time นะครับ
ตั้งสีสันเนาะ
โอเค โทษทีเมื่อกี้เราจะไม่มีการตัดคลิปออกไปนะครับเราจะแบบไลฟ์สดเร็วๆอย่างนี้เลยเอาน้อยว่าต่อเรื่องโควิดที่ลาว
สร้างสีสันไปเลย ประเทศลาวก็ ปฏิบัติหน้าที่ตามหน้าที่ไผมันแล้วก็การดำรงชีวิตก็ ไผมันเช่นกันอ้ายเพราะว่า แต่ละมื้อเพราะว่าเราในประเทศเรายังบ่ทันมีว่า ในระยะนี้ว่าแจ้งว่ามีคนติดเชื้อพยาธิดังกล่าวนี่อยู่ในประเทศลาวนี่ยังบ่มี มีแต่ว่า เดินทางเข้ามาแต่นอกประเทศ เช่นนักศึกษาลาวนักศึกษาที่ไปเรียนต่างประเทศแล้วเดินทางกลับบ้านเนาะกลับบ้านมาแล้วมีผู้ติดในระยะหว่างหนึ่งนี้ระยะผ่านมา ได้เอาผู้เกี่ยวไป กักตัวไว้ 14 มื้อ ก็คือไปไว้โรงหมอเลยบ่ได้ให้ ความหมายว่าเอารถเข้าไปรับเอาอยู่ยนต์ไปเลยซี้นะ บ่ให้แบบว่าออกมาซี้ เพราะว่าเราก็มีการป้องกันดี ทางสปป.ลาวเรามีการป้องกันก็ดี มีมาตรการเข้มงวด ว่าแต่ทางอัน ขั้นเทิงเพิ่น สั่งลงมาว่าให้ปฏิบัติตามนี้เด้อ กระทรวงสาธารณสุขให้รับผิดชอบด้านนี้ด้านนี้ ให้มีการแถลงข่าวทุกเวลาทุกจุด ถ้าหากเกิดเหตุปึ๊บก็ให้มีการแจ้งข่าวเตือนประชาชนให้มีความระมัดระวัง ให้มีสติ ให้พร้อมเพรียงร่วมใจกัน สามัคคีกัน ความสามัคคีนี่แหละอ้าย เป็นสิ่งที่เฮ็ดให้พยาธิโควิด-19 ที่จะเข้ามาสปป.ลาวนี่ก็ยากยาก
ครับ
ยากเจ้า
โอเค แล้วตอนนี้เนี่ยที่ลาวมีจำนวนคนติดโควิดเยอะไหมเท่าไหร่ยังไง
บางล่าสุดก็ประมาณ20ปลาย20ปลายคนนี่แหละ
อ๋อ20นะ
เพราะว่าก็บ่แม่นว่าติดบัดเดียวเดะ
อืม
บ่แม่นติดบัดเดียว เพราะว่าติดแบบความหมายว่าเทื่อละน้อยที่ว่าบ่แม่นคนในประเทศที่ว่าประเทศอื่นเดินทางเข้ามา
อืม
ที่ว่า มาเวียกบ่หรือว่าแบบเขาเจ้า จะเข้ามาแบบเฮ็ดธุรกิจของเขาเจ้าซี้แล้วเขาเจ้าเข้ามาซี้แล้วมันก็นำเชื้อพยาธิดังกล่าวหั้นมา แต่พวกเราก็ได้ กวดเห็นแล้วก็ได้กักตัวผู้เกี่ยวไว้
อืม
ไว้จนผู้เกี่ยวเซาดีจึงได้ปล่อยตัวออกจากกันบ่อนกันกักตัวบ่อนที่ว่าเพิ่นได้วางมาตรการให้ที่ว่าทางกระทรวงสาธารณแล้วก็ทาง รัฐบาลเพิ่นได้กะเกียมไว้ เช่นแรงงานเนาะแรงงานเราก็ มีบ่อนกักตัวแรงงานไว้นี่ก็30ปลายกว่าจุด 30ปลายกว่าจุดก็คือแต่ละแขวงแต่ละเมือง
อืม
แต่ละแขวงแต่ละแขวงแล้วก็แขวงนครหลวงเรานี่ก็มีอยู่นครหลวงเรานี่ก็อยู่ หลัก16แด่ ถือว่ามาตรการได้ดีเฮ็ดได้ดีอ้าย มันขึ้นกับ ความสามัคคีนี่แหละเพราะว่าเพิ่นสั่งมาปึ๊บคันเทิงสั่งมาปึ๊บแม่นประชาชน ประชาชนลาวเราก็แม่นพร้อมแรง แรงใจแล้วนะปฏิบัติตามหน้าที่ที่มอบหมาย จากขั้นเทิงลงมาแล้วก็ขั้น แขวงขั้นแขวงแล้วขั้นเมืองขั้นบ้าน ขั้นหน่วย ได้แบบ ความหมายว่า ใบแจ้งการออกมาปึ๊บแล้วแม่นเพิ่นก็แจ้งเบิดเลยแล้วก็เฮ็ดให้รู้ว่า ปฏิบัติหน้าที่พร้อมกันเลยนะแบบประชาชนก็มีความย้านตื่นเดะตื่นตระหนกเดะก็ย้าน ให้มีสติเพิ่นก็ว่า
โอเคพอดีพี่เห็นในเอกสารที่ลาวเขาห้ามนำเข้าสินค้าจากไทยใช่ไหมที่ว่าเป็นอะไร
ใช่ๆอันแม่นแล้วเพราะว่าระยะนี้หั้นแม่นอั่นเพิ่นให้โจะก่อนบ่แม่น ว่าห้ามเลยโจะในระยะ
อาหารทะเลใช่ไหม อาหารทะเลใช่ไหม
แม่นแล้ว
อ่า
โจะในระยะ ในระยะที่ว่า ประเทศไทยมีการนั่น ระบาดเพิ่มขึ้นมื้อเดียวปึ๊บ
อืมอืม
เพราะว่าเพิ่นก็ห้ามว่าบ่ให้กินของดิบ บ่ให้กิน
อืม
ของทะเลที่ว่านำเข้าเทื่อ
อืมอืม
แต่ว่าก็ยังบ่แน่แต่ว่าก็โจะในระยะนี้หากก็ไปแจ้งการออกเมื่อวานนี้ที่ 23
ครับครับครับอืมก็คือห้ามนำเข้าอาหารทะเลจากไทยชั่วคราว
แม่น
อืม
แม่นแล้วชั่วคราวแต่บ่แม่นว่าตลอดชั่วคราวจักหน่อยว่าคันว่ามีการแบบว่า เฝ้าระวังแก้ไขถ้าว่าเบาบางลงเนาะทางไทยเบาบางลงเพิ่นก็ เปิดให้ เอาเข้ามาคือเก่า
ครับครับครับคราวนี้ มานพจะถามอะไรน้อยไหมน้อยเนี่ยเป็นดีเจจัดรายการอยู่ที่ลาวอยู่สถานีวิทยุอยู่ที่เวียงจันทน์เขาเป็นดีเจเกี่ยวกับ อะไรนะน้อยแนะนำตัวหน่อยเป็นดีเจเกี่ยวกับอะไรบ้างทำอะไรบ้างที่เวียงจันทน์
อ่า อยู่เวียงจันทน์นี่ก็ หลักๆแม่นเวียกหลักๆแล้วแม่นเป็นผู้สื่อข่าวเป็นนักข่าวอยู่หนังสือพิมพ์ประชาชน และตอนแลงก็หลักๆก็แม่นตอนแลงก็ไปจัดรายการการเพลงชีวิต รายการเพลงของสถานีวิทยุโทรภาพนครหลวง คลื่น105.5ก็ไปจัดกับมีนา
โอเคเดี๋ยวพี่จะแชร์ แชร์สกรีนนะ share screen ที่รายการที่น้อยเขาจัดนะ ให้กับ ผู้ชมได้ชมก็คือ ตอนนี้เห็นสกรีนไหม
เห็น
ครับ
ที่เป็น Asian Production เนี่ยเห็นปะ
เห็น Asian Production
ก็คือต้องแนะนำตัวเรานิดนึงคือ
เห็น เพจ
Asian Production เนี่ยเราทำไว้เพื่อเป็นการ เรียกว่าเป็นวิดีโอ production เป็น Vlog แล้วก็เป็นทั้งดีเจข่าวสารข้อมูลเกี่ยวกับ กลุ่มประเทศในอาเซียน มันก็จะมีทั้งเรื่องของการท่องเที่ยวบ้างเรื่องของการจัดรายการบ้างเรื่องของการค้าขายบ้าง ระหว่างประเทศของอาเซียนเราเอง ก็จะมีลาวกัมพูชาพม่าจีนนู่นนี่นั่นก็ว่าไป นะ ส่วนฝั่งเราลาวเองเนี่ยก็มีน้อยนะที่เป็นดีเจอยู่จัดรายการอยู่
และมีนา
แล้วก็น้องมีนาน้
มีนา
องมีนาตอนนี้ไม่ว่างนะ
<laughs> มีนาไม่ว่าง
มีภารกิจ
มีนาติดภารกิจ <laughs> ติดภารกิจอันใหญ่หลวง
อ๋อมีภารกิจ เราก็เลยต้องฝากเพจนี้ไว้นิดนึงคือเพจนี้เนี่ยจะมีข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องการท่องเที่ยวบ้างเรื่องข่าวสารไทยลาว แล้วก็เรื่องข่าวสารเกี่ยวกับอะไรนะที่น้อยทำอ่ะ
ข่าวสารนี่แม่นเดี๋ยวนี้มันเกี่ยวการท่องเที่ยว
อืม
รณรงค์การท่องเที่ยวลาวเที่ยวลาว
อืม
ระยะนี้เพราะว่าเราออกประเทศบ่ได้เราก็รณรงค์เกี่ยวกับลาวเที่ยวลาว
อืม
ภายในประเทศ
อืม
แล้วก็ ทั่วไป ด้านเศรษฐกิจกับการค้า
อืม
การค้าขายก็คือ เครื่องขายแบบเครื่องสำอางบ่เครื่องที่ว่าออนไลน์บ่ที่ว่า เรามีเราไปสัมภาษณ์บ่ลูกค้าอยากให้เรา โปรโมตให้ present ให้
อืม
ก็ได้เอามาลง
โอเค ก็ ถ้าเกิดว่า นักธุรกิจไทยหรือนักธุรกิจ ที่ไหนก็แล้วแต่อยากเอาสินค้าไปขายในลาวเนี่ย เราก็มีช่องทางการโปรโมทให้ว่าง่ายๆนะเราก็มีช่องทางการโปรโมทประชาสัมพันธ์ให้
ใช่ แม่นแล้วแม่นแล้วเรามีช่องทาง
อืม
ประชาสัมพันธ์ให้โปรโมตให้
อืม แล้วก็ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับไทยลาวเนี่ยต่อไปเราก็จะมานั่งแลกเปลี่ยนกัน ว่าตอนนี้
เจ้าเจ้า
ที่ไทยมีอะไรบ้างแล้วสถานการณ์เป็นยังไงที่ลาวมีอะไรบ้าง
เจ้า
แล้วพี่เห็นข่าวที่ลาวเนี่ยเขาทำเสาไฟใหม่อะ
เจ้า เจ้า แม่นแล้ว
ใช่ไหมสวยนะ
สวยสวยงามงามเพิ่นปรับปรุงใหม่เกือบเบิด
อืม อืมอืม
แต่เส้นทางแต่หอคำจนไปฮอดอนุสาวรีย์ เพิ่นก็เปลี่ยนใหม่แล้วก็เส้นทางธาตุหลวงเพิ่นก็เปลี่ยนใหม่เดี๋ยวนี้กำลังปรับปรุงกำลังเปลี่ยนเป็นจุดเป็นจุด
อืม ครับครับครับ อืม
เป็นโฉมหน้าใหม่อัน
อืม
ใบหน้าใหม่ๆแล้วก็เฮ็ดให้ประเทศชาติบ้านเมืองงามขึ้นก็ญ้อนว่าเราใส่ดอกไฟนี่ก็มันก็ประดับประดาเอยองเด้
ครับครับแล้วก็ เดี๋ยวต่อไปนะถ้าแบบว่าน้อยไป สถานที่ดีๆสวยๆก็อัดคลิปมาฝากเราจะมาลงใน YouTube Channel แล้วก็มาลงในเพจเรา
เจ้าเจ้าได้ได้เพราะว่าอัน น้อยก็เฮ็ดวิดีโอระยะหนึ่งก็เฮ็ดวิดีโอการ ท่องเที่ยวลาวเที่ยวลาวเกี่ยวกับว่าไปซิมอาหารเทศกาลอาหารบ่อนใดที่ว่า ดีๆก็ถ่ายลงอยู่เป็นคลิปวิดีโอลง
ใช่ใช่
YouTube เห็นบ่
อ่าเห็นเห็น
พี่ไว้เห็นติ น้อยเอาลงน้อยเอาลง
พี่เห็นอยู่ใน
ไป
เพจเราอ่ะเห็นเห็นอยู่
เจ้าเจ้า
แล้วปีใหม่ที่ลาวเป็นยังไงบ้างปีใหม่ปีนี้เขาจะงดไหมหรือว่ายังจัดอยู่
บ่ได้งดแต่ว่าก็มีมาตรการแจ้งการก็ให้ระมัดระวัง ให้ระมัดระวังก็บ่ให้ซุ่มแซว เกินกำหนดบ่ให้อยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อนบ่ให้อยู่หลาย
อืม
ความหมายว่าบ่ให้เกิน10คนเบาะซี้
อ๋อเนี่ยโอ้โห
คันว่าหลีกเลี่ยงบ่ได้ก็ หลีกเลี่ยงบ่ได้ก็ให้อยู่แบบครอบครัวหมู่คู่
อืม
ที่ว่าเรามั่นใจ
อืม
ที่ว่าบ่มี บ่มีการเกิดการระบาด
อืม
ในระยะหนึ่งสิมีการ สิมีคอนเสิร์ตอยู่วังเวียงจะมีคอนเสิร์ต
อืม
festival หั้นเด้ ก็ยังได้หยุดเด้อ้ายหยุดเดะ เพิ่น
อ๋อ
ขั้นเทิงเพิ่นก็สั่งให้หยุดบ่ให้มีเพราะว่าย้านเพราะว่าคันเป็นคอนเสิร์ตแล้วมันจะอยู่เป็นกลุ่มก้อนแบบหลาย
ครับครับ
ก็เลยว่าให้หยุดก่อนเบิ่งสภาพการบ้านเมืองก่อนคันเป็นแนวใดเพิ่นแจ้งมาแนวใดจึงว่ากันซี้นะ
อืม โอเคแล้วไอเนี่ยรูปที่พี่ดูในเพจที่ว่าน้อยไป พอดีภาษาลาวบางทีพี่ก็อ่านไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่
เจ้า
อ่ะอันนี้คืออะไรงานอะไร
เจ้า อันนี้แม่น น้อยเชิญผู้เพิ่นที่เอาเครื่องสำอางนำเข้าจากเกาหลี
อ๋อ
มาจำหน่ายที่ประเทศลาว
อืม
และเพิ่นเป็นตัวแทนใหญ่ของประเทศลาว
อืมอืม
แล้วน้องเชิญเพิ่นมาสัมภาษณ์เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ ดีๆของสเปรย์น้ำแร่ไข่มุก
อ๋อ
และ น้องผู้เพิ่นที่เป็นผู้นำเข้านี่เพิ่นเป็นสจ๊วตอยู่ในยนต์
ครับครับครับ
เพิ่นเป็นสจ๊วตอยู่ในยนต์เพิ่นเดินทางไปต่างประเทศและ ไปเกาหลีไปเกี่ยวกับประเทศอาเซียนนี่แหละเพิ่นไป
ครับครับ
เพิ่นไปประเทศนั้นประเทศนี้แล้วระยะนี้ละแม่น อันการบินต่างประเทศได้หยุดเด้อ้ายก็เลยว่าเพิ่นก็เปลี่ยนวิถีชีวิตก็คือเปลี่ยนจากที่ว่า บ่ได้เดินทางเพิ่นก็ เซเวเบิ่งเครื่องสำอางอยู่ที่เกาหลีเอามานำเข้ามาขายแล้วก็เพื่อเป็นเวียกเสริม
อ๋อ อ่า
เพราะว่าทุกทุกทุกอันทุกๆเศรษฐกิจในทุกมื้อนี้เนาะทุกๆอย่างแม่นผู้ใดก็ซบเซาเบิดเดะก็ต้องหาแนวเสริม
ครับครับ ครับ
ความหมายว่าหาแนวรายได้เข้าตื่มซี้นะ
ก็ถือเป็นการปรับตัวในช่วงโควิด จากที่เป็นนักบินจากที่เป็นสจ๊วตก็หาครีมมาขายใช่ไหม
แม่นแม่นแล้ว แม่น แม่นแม่น
ปรับตัวเอาตัวรอดในช่วงโควิด
แล้วก็ ปรับ แม่นแล้วปรับตัวเข้ากับสภาพการ
นะ ครับครับ
แล้วเพิ่นก็เอาหมู่เพิ่นเองเป็นสาวโอแตสเป็นสาวแอร์เป็นสาวแอร์มาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กันสิช่วยๆกัน
อ๋อ อ๋อเอาสาวแอร์มาเป็นพรีเซนเตอร์เลยอ่า
แม่นแล้วหมู่เพิ่นเองน้องรักเพิ่น เป็นน้องเป็นหยัง
อืม
ก็ดี พอยืนอยู่หั้นก็แม่น
ดีน่า น่าน่าน่า
สองคนนั้นก็เป็นสาวแอร์เบิด
เรียกว่าถือว่าเป็นการปรับตัวในยุคโควิดเพื่อความ อะไรเรียกว่า
เจ้าแม่นเจ้า
ความดำรงชีวิตใช่ไหมอาชีพ
พลิกวิกฤต พลิกพลิก
<laughs> วิกฤตโอกาสนะ
วิกฤตให้ พลิกโดย <laughs> พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส
อ่าวิกฤตโอกาสอ่าโอเคโอเค
แม่นแล้ว เจ้า บ่ให้อั่นความหมายว่าบ่ให้เวลาปล่อยไปเสียล้าๆหาโอกาสให้ตัวเอง
อืมอืมอืม อืม
เราเฮ็ดหลายๆอย่างเราก็ได้มีความรู้แล้วก็ได้เพิ่มเดะอ้าย
โอเคเนี่ย
แม่นบ่
ก็จะสามารถมาดูคลิปของน้อยที่ไลฟ์สดในสถานีวิทยุได้นะครับน้อยก็จะมาแชร์
โดย
นะ
เจ้า
ผม
เข้ารายการทุกๆมื้อ
ทุกวันนะวันละกี่โมงวันละกี่ชั่วโมงวันไหนอะไรยังไง
จันทร์ถึงอาทิตย์ มื้อละชั่วโมง
อืม
19:30 หา 3:30 ก็ทุ่มครึ่งบ่ ทุ่มครึ่งหา สองทุ่มครึ่งบ่
โอเค
19โมง
ถ้า แฟนรายการชาวไทยก็สามารถเข้าไปติดตามที่เพจ Asian Production International Group ได้
ได้ได้ได้
นะ ได้
ได้เพราะว่าเพจ เพจพี่ไว้จะ จะแชร์ตลอด
แชร์ตลอดน้อยก็จะแชร์ข้อมูลตลอดแล้วก็บางที พี่ก็อ่านภาษาลาวไม่รู้เรื่องแต่ว่าดูจากรูปภาพก็โอ้โหน้อยมีกิจกรรมเยอะแยะเลยที่แชร์เข้ามาอันนี้เป็นกิจกรรมอะไรครับ
แม่นๆอันนี้แม่นกิจกรรมเพื่อการกุศล ที่ว่าดารานักร้องเซเลบลาวเอาเครื่องมือสองของตนเองหรือว่าอยู่ร้านตัวเองที่ว่าเขาเจ้าธุรกิจของเขาเจ้าเนาะเอามาขายในมื้อนั้นขายในประมาณ 7 มื้อ ตั้งตลาดนัด ตลาดนัดขายเครื่องมือสองแล้วหักจากอัน เงินที่ได้ในการขายเครื่องออกจากเปอร์เซ็นต์เนาะเพิ่นว่า 30% ให้แก่มูลนิธิ ช่วยเหลือคนทุกข์ยากเอาไปสร้างโรงเรียนให้เด็กน้อยอยู่ที่ เซกอง แน่แล้วก็สาละวันแน่อยู่ลาวแน่อยู่เวียงจันทน์แน่ แบ่งออกจากหั้นแล้วก็เป็นทุนแล้วก็ไปปลูกหอสมุดไปซื้อปึ้มซื้ออุปกรณ์การเรียนอุปกรณ์ศึกษาช่วยน้องๆที่ขาดเขินอยู่ แถวห่างไกลซอกหลีกเจ้า
ครับเป็นกิจกรรมที่ดีมากนะ
แม่นๆเป็นการกุศล
แล้วสวยนะสถานที่อยู่ตรงไหน
เวียงจันทน์เซ็นเตอร์เด้พี่ไว้
เวียงจันทน์เซ็นเตอร์โอเค
แม่นแล้วอยู่ทางหลังเวียงจันทน์เซ็นเตอร์ทางนอกแล้วก็ทางในเพิ่นเฮ็ดรวมกันเลย
ทั้งนอกแล้วก็ข้างใน
เจ้า
อ๋อแล้วน้อยก็เป็น
เดี๋ยวมีกิจกรรมดีๆแล้วอันเฮาสิเอามาโฆษณาเฮาสิเอามาลงเฮาสิมาเผยแพร่ให้
โอเคแล้ว
เพราะว่า
แล้วน้อยได้เข้าไปร่วม กิจกรรมกับเขา
น้อยหั้นแม่นไปเก็บกำข่าวเด้
อ๋อเก็บข้อมูลเก็บข่าวสารน่ะนะมาอัปเดต
กำข่าวมาเขียนแล้วก็อัปเดตแล้วก็ช่วยโปรโมตให้เพิ่นเพื่อเป็นการกุศลเฮาก็บ่ได้หวังสิ่งตอบแทนแต่ว่าเฮาก็อยากโปรโมตว่ามีหยังแหน่สิ่งดีๆดีๆอยากเฮ็ดหลายอยู่ใดอ้ายพี่ไว้แต่ว่า เวลามันบ่เอื้ออำนวยเวลาเวียกหลาย สุดที่จะอยากแบบโปรโมตสิ่งดีๆให้อันอาเซียนได้รู้ว่าอยู่สปป.ลาวมีหยังเนาะ
ใช่ใช่เนี่ยพี่ก็
มีการท่องเที่ยวมีหยังบ่อนแหล่งท่องเที่ยวมีบ่อนใดแด่เป็นการเที่ยวเพราะว่าในอนาคต ประเทศเราอาจจะได้เปิดการเดินทางหากันได้ง่ายๆคือเก่า และ ประเทศลาวก็สิมีจุดที่ว่าอยากให้อัน อาเซียนแต่ละประเทศเนาะเห็นแล้วอยากมาเที่ยวซี้นะ
ใช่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 โอเคตัวนี้กิจกรรมอะไรเอ่ย
คิดแนวนั้น
Food Festival อ่ะ
กิจกรรมตัวนี้แม่นอยู่ที่แคมป์ของอยู่แคมป์ของบ่อนนั่น Walking Street บ่อนคนย่างบ่อนนั่งบ่อนคนย่างแล้วก็เจ้ามาเฮ็ดเป็นการตลาดนัดอาหาร
ครับครับอืม
ตลาดนัดอาหารที่ว่า จัด4มื้อ5มื้อให้คนมาซิม
อืม
เปิดประมาณ5โมงแลงสิหา11โมงแล้วให้ร้านอาหารต่างๆจะมาลงบูธ มาลงบูธขายเครื่อง
อืมอืมอืม
แล้วก็มีกิจกรรมหลากหลายแจกแถมแล้วก็มีอัน มีโฟกซอง มีเปิดเพลงเบาๆให้คนมานั่งกินมาเที่ยวแล้วก็มานั่งซิมอาหารแต่ละร้านแต่ละร้านราคาก็บ่แพง
อ๋อ
พอจับต้องได้
อืม ครับ
เจ้า
โอเคคือถือว่าน้อยก็มีเรียกว่า กิจกรรมอัปเดตกับ ในเพจ Asian Production นะครับถ้าใครอยากรู้ข่าวสารเกี่ยวกับไทยลาว ในเอเชียนะครับเราก็จะมีการอัปเดตข่าวสาร
เจ้า
ลงไปในเพจ
แต่ว่าอัน ในเพจอันของจุเฮานี่แม่น ยังอีกสองคนยังมีโซนานกับมีนา
อ่า อืม เดี๋ยวค่อยๆทยอยเริ่มเข้ามา
ยังมี คนหนึ่ง
ค่อยๆทยอยเอาทีละคนค่อยๆทยอยเดี๋ยวโซนาจะมาร้องเพลงให้ฟัง
เจ้าเจ้า
<laughs> แล้ว
แม่นแม่น <chuckles>
แล้วก็เดี๋ยวมีนาจะมาจัดรายการด้วย
แม่นแล้วพี่นาที่มาจัดรายการให้ฟัง
อ่าโอเค อ่า
เจ้า
เดี๋ยวมานพเนี่ยเป็นทีมงานพี่เองที่อยู่โครงการในลาวเนี่ยมานพเขาจะเป็นคนดูแลต่อไปก็จะต้องได้เจอกันนะเดี๋ยวให้มานพคุยกับ
เป็นจั่งใดอะ เขื่อน
ทางน้อย
เขื่อนที่ว่าอยู่สาละวันหั้นนะ พี่ไวเป็นแนวใดก็ยังสิเฮ็ดคือเก่าแม่นบ่
ใช่ใช่คือตอนนี้เรานำเข้าสินค้ายังไม่ได้เพราะว่าจีนยังมีปัญหาเรื่อง
เวียกอ้าย เวียกอ้ายอยู่
โรคระบาดอยู่
แม่น
เราก็เลยชะลอไว้ก่อนชะลอไว้ก่อนเพราะว่าเรานำขนของเข้าไม่ได้ว่าง่ายเราก็เลยชะลอไว้ก่อน
แม่นแล้ว แม่นแล้วบ่อนใดคือกันก็ได้โจ๊ะเบิด
ส่วน ส่วนคุณมานพเนี่ยเป็นทีมงานพี่ที่ว่าดูแลโครงการที่อยู่ในลาว นะก็ต่อไปก็จะได้รู้จักกันนะก็คุยมานพคุยกับน้อยกันหน่อย
โอ้เจ้า เจ้า
ครับเนาะเด้อพ่อเนาะ
<chuckles> สบายดี สบายดีพี่เจ้า
สบายดี สบายดี พอดีทั้งจีนเขาถามมาว่าไอ้ วีซ่าของจีนเนี่ยจะเปิดอีกง่ายบ่
อุ้ยยังดนเด้อ
วีซ่า
ยังดนเจ้ายังดนเจ้า
เดี๋ยวเนาะ
ยังล็อกดาวน์อยู่
ก็แสดง ว่าคนจีนที่เฮ็ดงานอยู่ในประเทศลาวตอนนี้ก็คือได้รับ สิทธิพิเศษแม่นบ่ ที่เฮ็ดพวกไอ้รางรถไฟหยังพวกนี้
เจ้าเพราะว่าหั้นอยู่พี่แล้วแล้วบ่ได้ก็บ่ได้กลับ ก็ได้ต้องได้อยู่นี่
อ๋อ
เจ้า
พอดีทางจีนเขาถามมาเขาอยาก เขาไปเฮ็ดงานแล้ว
ทางนั้นทางนั้นอยากเข้ามาก็ยังบ่ทันได้อยากได้ให้เข้าเทื่อเพราะว่ามันยังล็อกดาวน์อยู่เด้ เสียงชัดดีบ่
เสียงชัดเจนชัดเจนแต่ว่ามานพจะเสียงค่อยหน่อย
แม่น
เสียงไมค์มันไม่ค่อยโดด
<laughs> ไมค์เล็กบ่ไมค์น้อยบ่
ไมค์แบบ ไมค์
โอเคเดี๋ยวตอนท้ายคลิปเนี่ย เราก็ต้องฝากรายการเรานิดหนึ่งที่เป็น Asian Production เนี่ยเราจะมีข่าวสารเกี่ยวกับไทยลาว
เจ้า
แวดวงวงการธุรกิจวงการท่องเที่ยวมีอะไรอัปเดตเราก็จะมาแชร์เล่าสู่กันฟังนะ
เจ้า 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 เจ้าเจ้า
เดี๋ยวให้น้อยฝากท้ายคลิปหน่อย
ฝากไว้ สุดท้ายนี่ก็อยากฝากเกี่ยวกับ เพจของ ASEAN Production International Group จะมีหลากหลายหลากหลายก็คือจะมี แต่ละมื้อก็จะมี ข่าวคราวการบันเทิงการท่องเที่ยวเศรษฐกิจการค้า แล้วก็ จะรวมทุกอย่างถ้าเป็นไปได้รวมทุกอย่างได้ก็เป็นยิ่งดีแล้วก็จะมี น้อยจัดรายการก็แชร์ให้ฟังทุกมื้อก็ ฝากทุกๆท่านติดตามรายการชีวิตและเสียงเพลงเพจ สถานีวิทยุโทรภาพนครหลวง เข้าไปกดไลก์กดแชร์ให้กันแด่เด้อ
ครับครับครับเอามานพเดี๋ยวคุยฝากกับทางคุณน้อยเขาหน่อยมานพ
แฟน
ได้ก็เดี๋ยวที่เขาไปแชร์เนาะไปกดไลค์กดแชร์เนาะ
ๆโดย
ทุ่มหนึ่งเนาะทุ่ม
ยินดีที่ได้รู้จักเด้ออ้ายมานพ
ครับ ยินดีเดี๋ยวได้เจอกันใกล้ๆนี่แหละเนาะ
เจ้าเจ้า
โอเคครับ
เดี๋ยว
หวังว่าสิมีโอกาสได้พบกัน
น้อยต่อไป เนี่ยไอเครือข่ายวงการธุรกิจพี่มันจะเยอะเดี๋ยวจะดึงเข้ามาเรื่อยๆเข้าใจไหมเดี๋ยวจะมีทั้งจีนทั้งลาวทั้งกัมพูชาทั้งอะไรเยอะแยะไปหมด
เจ้าเจ้า เจ้าเจ้า
มันก็จะขยายวงไปเรื่อยแหละ
เจ้า
เรามีธุรกิจอะไรเราก็จะแลกเปลี่ยนกัน
เจ้า
ส่วน
ถ้าเป็นไปได้เฮาก็ ต้องมีโฆษณาแน่เนาะอ้ายเนาะ
ใช่ใช่ใช่
โฆษณาดึงโฆษณามาเพจเฮาแน่
เดี๋ยวเอาโฆษณามาลงเดี๋ยวให้มานพไปขายระบบขนส่งมานพนี่เขาทำระบบขนส่งอยู่
โอ้เจ้าเจ้า <laughs>
เดี๋ยวให้มานพขายระบบขนส่งเข้าไป
เจ้า
โฆษณาไปที่ลาวด้วย
เจ้าแม่นแม่น
นะก็โอเคคลิปนี้เราก็เอาสั้นๆเพียงเท่านี้ก่อนเป็นคลิปแรกที่เรา
เจ้า
พูดคุยข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องโควิดบ้างเรื่องการแนะนำตัวบ้างเดี๋ยวคลิปต่อไปเราก็จะมีข่าวสารที่แบบว่าเจาะลึกลงไปในแต่ละเรื่องนะครับมาแชร์ในช่อง
เจ้า
YouTube แล้วก็ในช่อง Asian Production
เจ้าเจ้า
โอเคเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
สบายดี